นี่มีปั๊มน้ำมันไหมเนี่ย
เห็นวิวอ่ะ ยืนเอาตรงนี้
เออ
แต่งตัวเท่มาถ่ายดูดิ แวะเซเว่นแป๊บหนึ่งค่ะเติมพลังแป๊บ
กินคนเดียวเวอร์ ทีละเอสมัน ระบบมัน
ได้ค่ะ
ใช้มันเยอะๆน่าจะมีประโยชน์หน่อย
ไม่เคยติดโทรไปไม่เคยรับตอนนั้นที่ไปนาแล้วทำโทรศัพท์ร่วงใช่ไหม
อ่ะ
โทรศัพท์
แต่ทำไมหัวมันเป็นแบนนะ นี่มันคือเขาทำเป็นรูปที่แบบจริงๆ
ใช่ หนาวแล้วเหรอ
หนาวแล้วแต่ไม่ได้ซื้อไม่ได้เอาเครื่องแขนยาว
เออ
เครื่องแขนยาว
หนาวจริงโอ้ยค่ะ
หนาวมาก
<laughs> เฮ้ยอากาศเย็นอ่ะ
แม่แม่แม่หนูไม่หรอก
โอ้สวย
วายุมั้ง
ไหวอยู่
ดินแดน สุขาวดี
แม่ขอโทษแล้วเธอเก็บ เข้าห้องน้ำแป๊บ
อืม
ไม่พุง
หรือแมง
โอ้เย็นมาก มาแล้วยาให้เทียเที่ยวต้องเอาไปด้วย
กินไม่เถอะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ว้าว ได้ตั๋วเราก็ปั๊มสมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ได้แผนที่มาด้วย
เฮ้ย
เอ้ย
ถึงแล้ว
แดดเริ่มออกแล้ว
แม่
การกินโค้กแบบใหม่ค่ะ
ไม่ขับเท่าไหร่ครับเจ้านาย
มีที่จอดฮอด้วย
สิบแปด
แม่
อ๋อค่ะ
โอเค
แม่เนี่ยเหมาะสุดแล้วการเดินแบบ
เพราะว่าฉันไม่มีเสื้ออันนี้เรากำลังจะไปชมธรรมชาติ
พี่จะต้องขอฉีกก่อน ปัญหาของพี่
ใช่ แค่รอตรงนั้นแหละ
ไม่นั่นคืออะไร
มันมีโรคประจำ
ควรเดินป่า
โอ้ยเราควรทำสี่ห้าห้าสิบ
ถ่ายไปให้ยีหนูดูหรือ
นี่เออ ไหน
สปอร์เห็ดมัน
ไป
ศึกษาธรรมชาติ โอ้โหดิบ
กินเส้นทายายัง
ฮะถ่ายเลย
อะไรนะอะไรคลุมคลุม
เนี่ยเหรอ
เออใช่
อะ
สวยสวยนกคุมลี
นี่นี่ต้องตรงนี้
สวยสวยนกคุมลีอย่างนี้เหรอ
มันชื่อว่าเฟิร์นอะไรเราก็ต้องหาอยู่ก่อนใช่ไหมให้ Google ค้นหา มันคือเฟิร์นตีนก็ก็คือนกอีก่อยเหรอ
คุณเส้นมาตามหานกอีก่อยนะคะตอนนี้
ไม่ทำไมมันมีแบบนี้ โอ้ตรงนี้น้ำใสมาก
ถ้าเธอไปได้
เราต้องค่อยๆเดิน
เรามากันทีละคนก่อน
แม่อย่าเพิ่งขึ้นมาเด้อ โอเคแม่มาดิ
ว้ายว้ายทำไมมันยวบล่ะ
มันชื่ออะไรนะเออเหมือนรู้ตอนทำตอนตอนที่ปลูกต้นไม้ขยันจำชื่อมาก แล้วตอนนี้ไม่เคยมีเลย
นี่อันนี้คือต้นอะไรสวยมากเลย
มันชื่อว่า เรามาแป๊บเดียวเองนะ ยังไม่ถึงกิโลเลยมั้ง
แม่ อยากเห็นนกอีก่อยอ่ะ
ไม่มีหรอก
นี่
ตามสายวิธีก่อน
หน่อไม้อันนี้หน่อไม้อะไรอ่ะ
ถ่ายอยู่ตรง
เหรอ
ไม่รู้
ผู้เป็นฝ่าย
ในป่านี้ไม่มีดำอินโดหรอ
คืออะไรดำอินโด
ไม้ไผ่
แบมบูอ่ะ
แบมบู อันนี้ใหญ่มาก โอ้ยแมงมุม
ระวังนะ มันอีตอดอะเด้อ
ถ้ามากับยีหนูยีหนูจะพูดอย่างนี้
ทำไมเสียงนกเงียบแล้วอะ มีโค
ล้างซุป
เออ
ปุ๋ย
ไม่นะ นานแล้วแหละมั้ง เที่ยงแล้วแหละ
มีอะไรคือดูนะ
คงไม่ใช่วันนี้แหละ
เห็นอะไรไหมนะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
กลับตอนนี้ทันไหม
ไม่ดู
อันนี้เห็ดอะไรครับ
เคยเห็นรอยเท้าช้างไหม
ว้าย
ก็ดูแต่ข้างบนไม่ดูข้างล่างอะ
อ๋อนี่คือ
ก็เธอเห็นขี้ช้างไหม ไม่เคยเห็นขี้ช้าง
เมื่อกี้เห็นขี้ช้างแล้วนี้น่าจะเป็นรอยเท้าช้างนะคะ
แม่ลองเอาเท้าไปวางดิ แม่ลองเอาเท้าไปวางดิ
จริงไหม
เอ้า
โอ้ย โอ้
ว้าวอันนี้ชัดมาก
โอ้ แล้วตรงนี้มันยวบหรอ แล้วไปไหนต่ออ่ะ
ไปไหน
หมายถึงว่าตรงอื่นเดินเบาๆแล้วตรงนี้เดินหนักเหรอ
ไปทางนู้นหรือเปล่าน่ะมันมีไหม
หักเหรอ
ถ้ามีคนไทยเข้ามาเดินเหมือนกัน
เออใช่อืมโทรไปถามเจ้าหน้าที่ตอนนี้ทันไหม
เบอร์
ปกติมีใครเดินไหมคะ
ไม่มีสัญญาณ
เอาไง
อืมใช่
ไม่ใช่
กลับตัวก็ไม่ได้
ไม่ใช่
เดินต่อไป
อุ้ยอันนี้คน
ไม่ถึง
ไม่ไม่รู้
เออใช่ดูสิ
ไม่ใช่
อืม
อุ้ย นี่เราเจออีกแล้วนะคะ
กลับทันไหม
หรือหรือหรือว่าเรา
รอย
เราน่าจะกลับดีนะ
ฮะ
เออใช่มันเยอะนะ
เฮ้ยเราเพิ่งเดินมาแล้วแค่แปดบาทเอง
ยังไม่คุ้มเหรอ ไม่เป็นไร
ตัวใครตัวมันอะวิ่งอะ
เฮ้ย
ถ้าเจอช้างเขาอยู่ที่นี่
แม่
แล้วมันจะวนออกข้างนอกใช่ไหม
เขาแกล้งตาย
หนึ่งกิโลเลยนะนี่ห้าร้อยเมตรหรือยัง
โอ้สองร้อยไป
<laughs> เอาไงคะ
หรือว่าเราจะตัดตัวกัน
มา เร็วๆ
ฮะ
อะไรอ่ะ
อืม
ระวังข้าวนะลูก
ไม่รู้ตัวหอย
อืมค่ะ
หอยอะไรอ่ะ
เธอชวนฉันกลับแล้วเหรอ
มันคือ อ่ะไม่ใช่
อุ้ย จริงไหม
นี่เราเราว่าเรากลับกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราเจอหลายรอยแล้วค่ะ
เริ่มระวัง
กลัวมาก
นิ่ง
ไม่เอาละ
นิ่ง เงียบเงียบ
เลิกเราดี
ฉันว่าเขาได้ยินเราแล้วแหละ ไม่ทันแล้วละส้น เขาว่าหูหูดีกว่า ใช่ใช่
ใช่ปะ
ใช่ที่มีสะพาน
มาทางนี้มา
เฮ้ย
มาทางนี้เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
ฮะ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอไม่รู้
เดิน
แล้วเรามาทางนี้ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวมาทางนี้
จะหลอกเดินไปทางนี้ใช่ไหม มันเส้นจำแม่นเลย
จำได้ค่ะ คุณสิ้นช่วยแม่ด้วยนะช่วยแม่จำด้วยนะ <laughs> แม่จะไปทางนั้นนะเมื่อกี้อ่ะ อันนี้ใช่รอยไหมเนี่ย
ใช่
เออฉันว่าที่รอยมันหักนะ
อันนี้นะคะ น่าจะเป็น
ว่าไหมวันเนี้ย
รอยของพี่ใหญ่โอ้ หักหมดเลย กลับกันดีกว่า นี่ไงต้นไม้หัก
พี่ชาย
กำลังกลับนะคะ รู้สึกว่า ทางนี้ไม่เหมาะกับเรานะคะ นี่ค่ะ
แม่หนูว่าเราไปต้นตรงกันไหม
ไม่ไป
หรือว่าจะออกจาก
เจอต้นปงอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นี่นะคะดู โอ้ หักบี้แบบนี้เลย นี่ รู้ว่า ไม่น่าจะไปต่อได้แหละ เจอสะพานแล้ว เราก็เดินไกลอยู่นะ จากสะพานไปอะ
กินเลย มันต้มมาม่า
ไปเถอะ กินขี้ช้างหรือเปล่า ไป
เราโชคดีนะที่เราถูก ที่ไปเจอภาคอะ
ดูรองเท้าเด้อภาพเด้อ
ฮะ
ที่โดนตัวนึงอะ
อ้าว
ที่แบบ
อ้าว อะไรลูกจะเสียงดัง
มันคันมันคัน
โอ้ ก็พอมีที่เธอเดินเบาๆอะ
เจอไหมมีอะไรไหมมีอะไรกัดไหม
เย็นไหม
ไม่
ถ้าเกิดรู้สึกเย็นๆอ่ะนั่นแหละทากกัด
ตายแล้ว
ไม่เย็นตีนนะ
ตอนนี้เย็นหลัง <laughs> นี่โอ้
เออแกสะบัดไปเลยทีนี้
หักหมดเลยอ่ะ
ไม่เพราะว่าเราสื่อเขาตัวเรา
ใหม่ๆเลยอ่ะ
อะไร
เฮ้ยสัมภาษณ์เร็วอะ
ไม่ไม่ไม่ลอย
เย็น
รอยใหม่ๆเลยอ่ะ รอย กิ่งไม้หัก เออ ตอนนี้เราจะกลับไปแล้ว
กิ่งไม้ กิ่งไม้มันยังสดอยู่เลย
ใช่ ว้าลมเย็น
เอ้าก็หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดไง
อันนี้นะคะ
คิดยากจัง
คาดว่าคนเนี้ย คือวุ้นเส้นนะคะ อันนี้คือเพื่อน
ไปถ่ายข้างหน้าดิ
ไม่อยากถ่ายตรงนี้
ใช่ไหม
เป็นไงเหมือนกันหมด
เหมือนจริง
อุ้ยร้อน
เป็นเพื่อนกัน
ไป
ไปไหน
ไปซื้อน้ำ ไปซื้อกาแฟ ใช่ไหมแม่
ใช่ เดินนิดเดียวก็เหนื่อยอยู่นะ
เอา เอาน้ำแคน
มา
เอาชาไทย ชาชาเขียวก็ได้
ชาอะไร
เอาชาไทย
ชาไทยอีกแล้วติดชา พอแล้วนะคะ เราก็จะกลับแล้วไปหาอะไรกินกัน
กระพริบตาไม่ได้เลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เข้ม
โอ้ย
เข้มสุดขั้ว
ช่วยด้วยค่ะ มีเด็กติดชาไทยไม่รู้จะทำยังไง คาดว่าแม่กลับไปยายคงพาเลิกได้ ที่นี่ก็ ถ้าใครไม่กลัวช้างก็สามารถมาเดินได้
มาได้ ควานช้างอ่ะ
แต่ว่าอากาศดีนะเย็น ไม่ใช่ความ
ต้องเป็นคนช่างสังเกตนะ
แบบเดินเดินอยู่ อ่า อาจจะมีพี่ช้างโผล่มาจ้าเอได้ เราก็เลยต้องรีบถอยก่อน เหมือนกันเนี่ย กลับแล้วนะ น้ำหนาว
นี่เห็นไหมมีกวางมีเก้งเหรอ
เออเห็นเขาไปเดินน้ำตกกันอยู่ แต่ก่อนนะกล้าไปนะ แต่หลังๆไม่กล้าไป เพราะว่า กลัวช้างนี่แหละ
แม่จำได้ไหมตอนที่ไปวิ่ง
ตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องช้าง นี่สะพานห้วยตอง
น่ากลัวสยอง ไม่อันนั้นขึ้นได้ไหม
ได้แต่ว่ารถหนัก ตอหม้อที่สูงที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่ไหนเนี่ยตรงเนี้ย
เพชรบูรณ์ ประตูสวนสัตว์
สะพานพ่อขุนผาเมือง หรือสะพานห้วยตอง นี่ตรงนี้เป็นจุดชมวิว